วันนี้เราจะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็น MU-X Elegant 1.9 Ddi Auto สีขาวมุกคันนี้จะเป็นเครื่อง 1,900 cc 150 แรงม้า เป็นรุ่นเครื่องยนต์ RZ4 ETC ไฟหน้าเป็นแบบไฟบีม LED มาพร้อมกับไฟ Signature นะครับ เป็นแหลมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทรงสวยมากเลย สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดรองท็อป รองจาก Ultimate ตัวนี้ กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลย Isuzu โลโก้สีเงิน แล้วก็มีเส้นสีเงินตัดลงมาแล้วก็ลมควันด้วยอีก 2 เส้นด้านล่าง กระจังหน้าช่องอากาศขนาดใหญ่นะ ช่วยระบายความร้อน เวลาเราขับไปนี่เครื่องยนต์นี่จะมีการเผาไหม้ที่ดี เพราะว่าการระบายความร้อนดีมากเลย เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว over camshaft เป็นเครื่อง common rail ด้วยนะ มี VGS Turbo ด้วย มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อน นี่ไฟตัดหมอกเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย รุ่น Elegant รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง สีแดงก็มีนะ ของเรามีให้เลือกนะครับ สีแดงก็มี นู่นเลย สีแดงอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสได้ทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับล้อ จะเป็นล้อลายนี้เลยลายเทอร์โบ เป็นแม็กขอบ 18 มาพร้อมกับจานเบรกและคีบเบรกขนาดใหญ่ ช่วยระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้จับกระชับเวลาเบรกนะครับ มั่นใจได้อีซูซุช่วงล่างแน่นนึบเลย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงแบบนี้เลยนะครับ ช่วยเรื่องการทรงตัว ด้านหลังก็จะมี 5 ลิงก์ด้วยนะครับ ช่วยเรื่องการทรงตัวเหมือนกัน ตอนนี้เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อแล้วนะครับอีซูซุรุ่น MU-X ของเราโป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถตัวนี้ น้ำขึ้นที่ก้านปัดเลยตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องความสะอาด แล้วก็ลดอาการเสียงดังด้วย แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ เวลาเราฉีดน้ำขึ้นที่ก้านปัดนะครับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามี blind spot ด้วยตัวนี้นะครับ แจ้งเตือนเวลาเราขับขี่ เวลาจะเปลี่ยนเลนอะไรนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัย แจ้งจุดอับสายตา รุ่นนี้จะมีสัญญาณขโมยด้วยนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ สามารถปิดเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ สามารถล็อกรถได้นะครับรุ่นนี้เวลากุญแจติดตัวเดินออกมานอกรถรถล็อกให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาฝาท้ายเปิดฝาท้ายก็จะกดปุ่มนี้นะครับ นี่เลย ฝาท้ายก็จะเปิดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยเปิดแล้วครับ ฝาท้ายเราไปดูฝาท้ายเปิดกันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้มี step sensor ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดก็กดตัวนี้เหมือนกันนะครับ ที่รีโมทก็ได้นะครับ ที่ตัวรถก็ได้หรือที่ฝาท้ายก็ได้นะครับ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ นี่เลยมี3เส้นแบบนี้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก4จุด ช่วยเรื่องเวลาถอยนะครับ แจ้งเตือนขณะถอย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เข้าจอดด้วยนะครับ ระบบค่อนข้างจะออปชั่นค่อนข้างจะจัดเต็มเลยนะครับ แต่ต่างจาก Ultimate ตรงที่ไม่มีระบบ ADAS ครับตัวนี้ เอามาดูภายในนิดนึงนะครับ ภายใน แผงประตู เป็นแบบนี้เลยสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ แผงประตูเป็นแบบนี้ที่เปิดก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตกแต่งด้วย ชุด เงาแบบนี้เลยนะครับ วัสดุเงาดำนะครับนี้แล้วก็แผงประตู ที่ใส่แก้วน้ำเป็นแบบนี้เลยขนาด1 ลิตรเลยนะครับ จุเลยนะครับ นี่เลยแล้วก็ที่เปิดฝาท้าย แล้วก็แอร์ตอน2ตอน3นะครับ อันนี้ล็อกฝาท้าย เบาะนั่งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะคูลแม็กด้วยนะครับ นี่เลยเป็นเบาะแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกัน พวงมาลัยปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับ แล้วก็ตามสรีระของผู้ขับขี่ มีระบบ cruise control นะครับ แต่ไม่มีระบบ ACC นะ ระบบ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามคันหน้านะครับ รุ่นตัวนี้จะมีเฉพาะล็อกความเร็วอย่างเดียว Cruise Control นี่เลยนะครับ มีปุ่มต่างๆประมาณนี้ อันนี้คือล็อกความเร็วได้นะครับ เวลาเราใช้ตั้งความเร็วเรากดตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดชิป ให้หน้าจอรูปนาฬิกาที่หน้าจอเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เสร็จเราก็สามารถตั้งความเร็วได้ตาม ความเร็วที่เราต้องการ พวงมาลัยมีทั้งหมดนี่เลยนะครับ3ก้านเลยนะครับ แล้วก็เดินด้ายสีขาว ตรงนี้ที่ปรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ ใช้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ รับโทรศัพท์ แล้วก็หาสถานีนะครับ รับฟัง FM นะครับได้วิทยุได้ จอขนาด 9 นิ้ว นะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะไร้สายด้วยตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อง่ายนะครับ แล้วก็ Air Auto เป็นแบบ Duo Sonic สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ หัวเกียร์นะครับ จับกระชับมือ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ สามารถสับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยถึง 6 speed เลยนะตัวนี้นะครับ มี เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับ ช่วยเรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่ แล้วก็คอนโซลหน้านะครับ จากุนุ่มแบบนี้เลยสีน้ำตาลเดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกัน นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ นี่เลยออปชั่นจัดเต็ม แล้วก็ข้างบนหลังคาก็จะมีใส่แว่นตาได้นะครับ หลังคาจะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ พื้นที่ด้านในนี่คนสูง 170 นี่ นั่งขับขี่สบายเลยนะครับ ศีรษะประมาณเหลือ2กำปั้นได้เลย นะครับที่นะครับแต่งหน้านะครับ มีไฟด้วยนะ เวลาเราแต่งหน้าด้านหน้าเนี่ย มีไฟในกระจกด้วยนะครับ เสา A มีที่จับดึงตัวจับขึ้นด้วยนะครับ เวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะ ตัวนี้นะครับ เสา A นี่สำคัญนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งจะเป็นปรับไฟฟ้านะเบาะนั่งเดี๋ยวดูเบาะนั่งนิดนึงด้าน ข้างนิดนึง นี่เลยนะครับ เบาะนั่งจะเป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเราจะเลื่อนเดินหน้านะครับ ก็เลื่อนไปนี้นะครับ เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีขึ้นลงแนวดิ่งได้นะครับ ขึ้นลงแนวดิ่งนะครับ อันนี้ตรงน่องนะครับ กดตรงหัวเนี่ยด้านหัวเนี่ยครับ ขึ้นลงแนวดิ่งได้ แล้วก็อันนี้พนักพิงนะครับ สามารถปรับระดับ ได้นะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่ เอาผู้ขับขี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ สามารถปรับตัวรถเข้ากับผู้ขับขี่ได้นะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วด้านข้างนี้เสริมขึ้นมานะครับ ให้อกกระชับทำให้ขับขี่นะครับ ปลอดภัยเวลาขับขี่ นั่งสบายนะครับ ไม่เมื่อยล้านะครับ นี่เลยภายในจะเป็นแบบนี้ตัว Elegant นะครับ น่าใช้มากเลยนะครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนตอน2นะครับ ตอน2จะเป็นแบบนี้เลย เสา B จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีที่ชาร์จ มือถือด้วยถึง2จุดเลยนะครับ ตัวนี้2จุดเลย แล้วก็มีไฟ 220 โวลต์ด้วยนะครับ แต่ไฟ 220 โวลต์นี่วัตต์มันแค่ 150 วัตต์นะ พวกการน้ำร้อนอะไรนี่เสียบไม่ได้นะ ต้องโน้ตบุ๊กนะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่วัตต์ไม่เกิน 150 วัตต์นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนตรงด้านหลังนี่ก็จะมีที่ เกาะของด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ น้ำหนักไม่เกิน 40 กิโลเลยนะครับ ส่วนบนหลังคาก็จะมีที่ปรับแอร์ด้วยนะครับ ตอน 2 ตอน 3 ก็จะมีที่ ช่องแอร์ด้วยนะครับ ตอน 3 เย็นชุ่มฉ่ำเลย แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลย นะครับ อีซูซุเราค่อนข้างจะพิถีพิถันในการออกแบบนะครับ วัสดุค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ แบบนี้เลยแล้วแผงประตูตอน2ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปุนุ่มด้วยสีน้ำตาล แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุเงาดำแบบนี้ แล้วก็ที่เปิดก็เป็นสีเงิน แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยอย่างนี้นะครับ มีลำโพง ตอน2ก็มีลำโพงให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ นี่มีที่ล็อกเด็กด้วยนะครับ เวลาป้องกันเด็กเปิดประตู ตอน2นะครับรถวิวสามารถล็อกได้ด้วย นี่เลย นะครับเราไปดูฝาท้ายนิดนึงอีกนิดนึงด้านท้ายนะครับ ด้านในพื้นที่เราจะมีพื้นที่ในการใส่ของได้เยอะเลยบอกเราพับราบได้นะเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนิดนึง นี่นะครับ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับฝาด้านท้ายเรานะครับ ตอน2เราก็พับไปข้างหน้าได้นะ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายนี่ใส่ของได้ด้วย เป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะมีแม่แรงชุดเครื่องมืออยู่นี่นะครับอีซูยังมียางอะไหล่ให้นะครับมีชุดเครื่องมือให้เหมือนครบคันเลย ครับ เวลาไปไหนมาไหนปลอดภัยสบายอุ่นใจนะครับ ตรงนี้มีที่เกาะด้วยนะครับ ที่เกาะตะข่ายนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ด้านท้ายก็จะมีไฟด้วยนะครับ ให้ความสว่างด้านท้ายเวลาเราเอาของมาใส่มองไม่เห็นเราก็เปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่เสียบไฟสำรองนะครับ ใส่สปอตไลท์หรือว่าจะหาที่เสียบมาเสียบชาร์จมือถือได้จุดหนึ่ง นะครับได้ใช้มากๆหลังคาแบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วตอน3นี่นะครับ สามารถที่จะปรับ ได้หลายระดับด้วยนะเบาะนั่งตอน3นะครับ เนี่ยครับ ดึงตรงนี้มาแล้วก็ พับได้หลายระดับเลยนะครับ แล้วก็มีที่พักพนักพิงศีรษะด้วยนะครับ ขึ้นมาแบบ built-in เลยนะครับ เวลาเก็บก็ไม่เกะกะนะครับ นี่พับสามารถพับได้นะตรงนี้ครับ พับได้พับได้โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ด้านท้าย สวยงามแบบนี้เลยตามแบบฉบับของอีซูซุครับ นี่เลย ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้นะครับ เป็น Elegant 1.9 Ddi Auto ราคาค่าตัวที่ 1,424,000 นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 นะ แต่ถ้าเป็น1,900นี่ราคาอยู่ที่ 1,379,000 สีขาวมุกเพิ่ม 12,000นะครับ ตัวนี้ มี 2 เครื่องยนต์ให้เลือกนะครับ มีเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีกับ 3,000 ซีซี 1,900 ซีซีแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า เครื่อง 3,000 ซีซีแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้า นะครับ ชอบรุ่นไหน ชอบความเร็วสะใจหรือว่าชอบแบบประหยัดก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่เลยสีขาวคันนี้สวยนะครับ สีขาวมุก นะครับยังไงก็สอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ ตอนนี้มีส่วนลด ครอบครัวอีซูซุ มีส่วนลดผู้บริหารส่วนยังมีส่วนลดให้อยู่นะอีซูซุนะครับ พร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง นะครับยังไงก็สอบถามเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ